สวัสดีครับวันนี้นะครับน้องภูมิเลือกที่จะเอารถไถคันสีแดงนะครับมาขับนะครับ พร้อมกับมีกระบะนะครับตอนนี้ไม่ได้ขับนานเลยนะครับไม่รู้ว่าแบตหมดไปหรือยังนะครับโอเคเรามาดูรอบๆรถกันก่อนว่าสภาพยังโอเคอยู่หรือเปล่าโหยังโอเคอยู่นะล้อแม็กสีขาวยังขาวอยู่เลย ไปเดี๋ยววันนี้น้องภูมิจะพาเที่ยวรอบหมู่บ้านครับไปเลย เอาละครับตอนนี้น้องภูมิขับรถมานะครับเจอกิ้งกือนะครับถอยหลังกลับมาดูนิดนึงนะครับโอ้โหกิ้งกือตัวใหญ่ครับกำลังเดินนะครับนี่ โอ้โห นี่นะครับกิ้งกือนี่นะครับมีเป็นร้อยขานะครับแต่เด็กๆเห็นก็ดูอย่างเดียวนะครับอย่าไปถูกไปจับมันนะครับ สัตว์อะไรก็แล้วแต่นะครับเราไม่รู้ว่ามันมีพิษหรือเปล่านะครับ เราก็ไม่ต้องไปยุ่งกับมันนะครับตอนนี้กิ้งกือตัวใหญ่ก็เดินไปหากินนะครับเข้าป่าไปแล้วนะครับ โอเคน้องภูมิเรากลับบ้านกันต่อดีกว่า
แล้วเดี๋ยวผมรู้เหรอ
เออ เดี๋ยวเจอตัวอื่นเราค่อยดูใหม่
ตรงนู้นไม่มีอ่ะ
เออไปเลย โอ้ยเดินหน้าสิ ถอยหลังลงมาอย่างนี้แล้วมันจะขึ้นได้ไหมเนี่ย โอ้ย โหล้อติดแล้วไป เอาตอนนี้นะครับเรามาถึงที่แปลงผักนะครับเดี๋ยวน้องภูมิจะไปรดน้ำผักนะครับ
น้ำแดง
ฮะ
แต่มา
โอ้โหวันนี้มันปู่เปิดน้ำพุสปริงเกอร์ไว้เนี่ยเดี๋ยวน้องภูมิไปเอาบัวรดน้ำอันน้อยของน้องภูมิไง ไป มีอยู่ไปช่วยปู่รดผักเร็วโอ้ยโดนน้ำกระเด็นใส่แล้วไปได้แล้วไปเลยครับ เดี๋ยวน้องภูมิเอาอเล็กอเล็กถือไหวเปล่า
ไม่ได้มันเจ็บอ่ะ
ก็เทออกหน่อยนึงดีนะไปดูครับไปดูครับว่ารถต้นไหน นี่นะครับตอนนี้รถต้นต้นไม้เล็ก โอเครถตอนนี้มารถต้นโหระพา นี่ครับโอ้โห น้ำหมดแล้วเอาน้ำมาน้อยอ่ะ
นะหนูนะหนูนะหนู
เอา
โดนโดน
นี่เป็นรถต้นมะเขือนี่ปะ นี่ครับ โอเค รถต้นมะเขือ นี่ รถมะเขือนี่ตรงนั้นต้นต้นสะระแหน่แล้วก็รถต้นพริกต้นใหญ่นี่ต้นพริกรถต้นพริกด้วย อ่าต้นกล้วยนี่ล่ะ นี่รดต้นกล้วยด้วย นี่ตอนนี้แม่หญิงก็มาเก็บ ผักชะอม นี่นะครับ น้องภูมิให้แม่หญิงเก็บมันมีหนาม
เจ็บลูก
ต้นชะอมมันมีหนามเดี๋ยวน้องภูมิเจ็บครับ นี่ชมเป็นงี้เดี๋ยวดูดิแบบนี้นะเอาไปทำอะไรวันเนี้ย
อ่าเอาไว้ทำตอนเย็น
ทำอะไรอะกับข้าวอะไรชะอมอะ
ไข่ชะอมน้ำพริกกะปิปลาทู
อืม สำหรับบรรยากาศตอนเช้าวันนี้นะครับก็พามาดูกิจกรรมของน้องภูมินะครับ ไป เอาละครับตอนนี้น้องภูมิก็ขอตัวกลับบ้านก่อนนะครับตอนเช้ายังไม่ได้อาบน้ำเลยนะครับ ไปเร็ว
Little red wagon painted blue. Little red wagon painted blue. Skip to my loo, my darling.